Error นะครับ Communication นะครับสำหรับปรินเตอร์การสื่อสารของปรินเตอร์ Epson แอล คิว สามหนึ่งศูนย์ หรือ สามร้อย หรือรุ่นอื่นๆนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามปัญหาเรื่องนี้มานะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยคำตอบกันครับ เรื่องแรกเลยครับที่อยากให้เพื่อนๆตรวจสอบนะครับคือสายเชื่อมต่อนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยสายเชื่อมต่ออาจจะมีปัญหานะครับ หรือว่า ตัว สายนะครับอาจจะมีความชื้นนะครับ ให้เพื่อนๆทำการลองเปลี่ยนสายดูก่อนนะครับ สาย ยู เอส บี ที่เราเชื่อมต่อนี่นะครับ อาจจะเป็นปัญหาได้ครับ อย่างที่สองนะครับ หากเปลี่ยนสายไปแล้วยังขึ้น Error Communication อยู่นะครับ ก็อาจจะเกิดจากความชื้นนะครับ ที่ตัว ขั้วของตัวปรินเตอร์เองนะครับ หรือตัวคอมพิวเตอร์เองนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เพื่อนๆจะต้องหาสเปรย์ศูนย์องศานะครับ สเปรย์ไล่ความชื้นนะครับ มาฉีดพ่นที่ขั้วทั้งสองจุดนะครับ แล้วลองเชื่อมต่อสายเส้นใหม่ดูอีกทีครับ ส่วนใหญ่นะครับ แก้ปัญหาทั้งสองจุดแบบนี้นะครับ ปัญหาก็จะจบแล้วครับ แต่หากยังไม่จบนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องลบลง driver ใหม่ดูอีกทีครับ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ ลักษณะปัญหาของ Error Communication นะครับ สามารถเกิดได้กับปรินเตอร์ทุกรุ่นนะครับ ยังไงผมฝากเพื่อนๆติดตาม ข้อมูลสาระดีๆ ยังไงผมฝากเพื่อนๆติดตามช่องทางต่างของ ซี อี โอ ตูนะครับ และบริษัท cs Solution Print ด้วยนะครับ ผมจะนำข้อมูลสาระดีๆ ในการแก้ปัญหาแก้ไขปรินเตอร์ต่างๆนะครับ พร้อมทั้งโปรโมชั่นสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมึกปริ้นนะครับ หรือ Print Server นะครับ มานำเสนอเพื่อนๆอยู่เสมอนะครับ